สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับในตัวของ oneplus ผมรู้ว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยไม่ตื่นเต้นกับมือถือ oneplus อีกต่อไปนะครับแต่ผมจะบอกว่า ผมเพิ่งเข้าใจว่ามือถือแต่ละเครื่องเนี่ยไอตัวไฟล์ Full HD หรือว่า 1080p อะนะกับตัวไฟล์ 4K เนี่ยมันแตกต่างกันแบบโคตรจะเยอะอะแล้วไม่ใช่แค่ oneplus นะจริงๆมันเป็นแบรนด์ทุกแบรนด์เลยแต่ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมันมีจุดแข็งไม่เหมือนกันคือผมจะบอกว่า Samsung นะครับ ตัวไฟล์ Full HD ของเขากับไฟล์ 4K อ่ะความแตกต่างของมันเนี่ยไม่ได้เยอะมากมายแต่ผมจะบอกว่า oneplus อ่ะ ไม่คิดเลยนะหลังจากที่แบบทำการ คือเป็นคนที่ถ่ายวิดีโอจากมือถือเนี่ยก็บ่อยอยู่นะครับแต่เพิ่งมาค้นพบว่าเฮ้ยพอมาเปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยไอ้ตัวไฟล์ Full HD ของตัว oneplus ตัวนี้นะตัว 8 Pro นะแล้วซึ่งผมบอกว่า มันเป็น UI ที่ตอนนี้เป็น UI ที่ผมยังรักมากที่สุดอยู่ดีเพราะว่าตัวนี้เป็น Oxygen OS แล้วผมไม่ยอมอัปเดตตัวนี้ยังอยู่ที่ Android 11 นะครับแล้วซึ่งหลายๆคนเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันนะว่าไอ้ตัว Android 11 ในตัวของ Oxygen OS ในตัวของ oneplus เนี่ยเป็น UI ที่แบบไหลลื่นที่สุดตัวหนึ่งซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นความจริงนะครับ แต่สิ่งที่ผมค้นพบก็คือถ้าเกิดว่าคุณน่ะจะถ่ายไฟล์วิดีโอจะไม่ว่าจะเป็น 30 เฟรมหรือว่า 60 เฟรม per second เนี่ย ถ้าเกิดจะใช้ oneplus นะถ่าย 4K ดีที่สุดเพราะว่าผมทดลองมาเปรียบเทียบมาไม่ว่าจะเป็น กับมือถือแบรนด์อื่นน่ะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไฟล์ Full HD ของตัว oneplus เนี่ยมันสู้กับค่ายอื่นไม่ได้แปลกไหม แล้วผมลองมาหลายแบรนด์แล้วด้วยไงแต่ผมจะบอกว่าพอเทียบด้วยไฟล์ 4K อ่ะ คือ มันเป็นเหมือนคนละโลกกันเลยอ่ะความละเอียดความชัด หรือว่าไม่ว่าจะเป็น frame rate ที่ถ้าเกิดว่าถ่ายในที่แสงน้อยอ่ะ ทำได้ดีกว่าไฟล์ Full HD มากถึงมากที่สุดนะครับ ทุกคนสงสัยว่าเฮ้ย จริงหรือว่าไม่จริง ผมมีตัวอย่างเดี๋ยวไปรอดูตัวอย่างผมจะถ่ายด้วยไฟล์ Full HD แล้วก็เทียบกับไฟล์ 4K แล้วคุณน่ะเป็นคนตัดสินใจว่าไฟล์ไหนมันเทพกว่ากันไปดูกัน 8 Pro นะ oneplus 8 Pro ยังดีที่สุดในใจเสมอ
ที่แสงน้อยนะครับ อันนี้ถ่ายด้วยความละเอียดแบบ 4K นะ จะได้รู้ว่า 4K อ่ะมันดีกว่า 1080p มากแค่ไหนในตัวของ oneplus 8 Pro เดี๋ยวไปดู Full HD กันว่ามันเป็นยังไง ไป ในมุมเดียวกัน ถ่ายด้วยความละเอียดแบบ Full HD หรือว่า 1080p นะครับ อันนี้ถ่ายแบบ 30 เฟรม per second ก็ดูว่า ความแตกต่างของเจ้าตัว Full HD กับ 4K เนี่ยต่างกันมากแค่ไหนดูจาก skin tone นะ อันนี้ผมไม่เห็นว่าผมใช้กล้องหลังถ่ายอยู่